เอาเฮ้ยว่าไง รู้สึกเหมือนเราจะไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างล่ะ คงสบายดีกันทุกคนนะ พวกนายคงอยากรู้แล้วสินะว่าบทต่อไปจะเป็นยังไงต่อ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ ฉันก็ลืมไปแล้วอะหนังสือเล่มบทที่3ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด มันอยู่ไหนนอน่าจะเล่มนี้นะฉันคิดว่าไหนดูสิอือหืออะไรเนี่ย อย่าลืมอาบน้ำแหม่คนดูของฉันทุกคนน่ะ ก่อนที่เขาจะมารับชมเขาต้องอาบน้ำมันก่อนอยู่แล้วแหละไม่มีทางหรอก ใช่ไหมงั้นก็คงจะไม่ใช่เล่มนี้ แล้วเล่มนี้ล่ะใช่หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วย เล่มบทที่3สร้างบ้านเก็บหัวแล้วก็ไข่ Ender Dragon อย่างนั้นเหรอ บางทีพักจากการผจญภัยมาสร้างอะไรใหม่ๆมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาละไปลุยกันเลยดีกว่า มาครับผมทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม SHOWER คนดีคนเดิมเองนะครับผมก็เหมือนเดิมนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยรบกวนไปอาบน้ำกันก่อนนะผมค่อยมารับชมคลิปก็ได้นะผมจะได้สบายเนื้อสบายตัวกันนะครับก็วันนี้นะผมเราไม่ได้มาอยู่ในเกม LINE Rangers หรือว่าเกมอื่นแต่อย่างใดนะครับ เรากลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Minecraft นะผมตื่นเต้นเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงอะไรเฮ้ย โอ้โห ขอเปิดคลิปก่อนไม่ได้หรือไงเพื่อน ขอเปิดคลิปก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาป่วนเนี่ย เอาไว้ทีหลังเรื่องป่วนนะ นั่นแหละ ก็เป็นไงบ้างครับผมหายก็ไปนานเลยสำหรับเกม Minecraft นะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมใน PC เท่าไหร่นะผม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นแต่เกมLINE Rangers นะผม พวกเกมโทรศัพท์ก็จะมีคลิป ROV มีคลิป LINE Rangers นะผม ก็ตอนนี้ก็ว่างกลับมาเล่น Minecraft และก็เราจะมาต่อซีรีส์ของเรากัน นะ โอเค ส่วนภารกิจของเราในวันนี้นะผมก็คือตามปกคลิปเลยนะผมก็คือการสร้างบ้านแล้วกันเรียกว่าบ้านแล้วกัน <laughs> บ้านเก็บไข่ของ Ender Dragon ที่สร้างมาจากไม้ของไบโอมใหม่นั่นเองนะผม นี่ก็คือใน part ที่แล้วเราก็ไปทำการไปบุก biome Pale Garden มาใช่ไหมเราก็เลยจะมาสร้างบ้านธีม Pale Garden กันนะผมนี่เป็นไงมันจะต้องออกมาสวยแน่นอนนะผมก็ได้มาเล่นหลังไมค์นิดหน่อยนะผมไม่ได้เล่นเยอะอะไรมากก็คือเคลียร์ทางตรงนี้แล้วก็มาเพาะพันธุ์ป่า Pale Garden ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปลูกพวกต้นไม้ที่แบบอยากจะปลูกที่ได้มาจากการผจญภัยนะผมก็ปลูกไปทั่วเลยทั่วบ้านเรานะผมมันจะได้สวยๆจะได้มีไม้หลายๆสีในการสร้างนะครับผมแล้วเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันกว้างนิดนึงนะครับผมจะได้มีพื้นที่ใช้สอยในการสร้างมากขึ้น ไปแล้วพูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเราไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าผมเพราะว่าของเนี่ยผมก็ไปแอบฟาร์มมาแล้วที่เล่นหลังไมค์ก็อัปเดตมีแค่นี้แล้วส่วนทำเลที่ผมคิดว่าจะสร้างก็คือจะเป็นบริเวณนี้นั่นเองนะผมก็จะทำการ ถางดินนะผมแล้วก็ทำทางเดินขึ้นมาตรงนี้ให้มันต่อกันจาก ทางตรงตรงนี้นะผมแล้วก็ขึ้นมาเป็นบันไดปุ๊บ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 ไปยันบ้านอะไรเมื่อกี้ไปยันบ้านที่เก็บไข่ในดราก้อนครับผมมาให้มันจบๆไปมันจะโดนชาติไหนเนี่ยโอ้ไม่แม่นเลยเราโอ้ผมไม่ไหวแล้วไปนอนดีกว่าครับเราจะได้ตื่นมาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตอนเช้ากันแต่ก่อนที่ผมจะสร้างเนี่ยผมคิดว่าผมจะทำการตกแต่งเส้นทางแล้วก็ตกแต่ง ที่ปลูกสร้างของผมสักหน่อยนะผมให้มันแบบดูสวยงามมากขึ้นนะโดยผมก็คิดแผนไว้แล้วแหละว่าเราจะทำอะไรตรงไหนบ้างดีงั้นเราก็ไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับหลังจากที่เราตกแต่งทำเส้นทางอะไรให้กับโซนที่เราปลูกสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำการสร้างบ้านเก็บไข่ Ender Dragon ต่อครับผมไป let's go ผมต้องการให้พื้นมันมีหลาย layer หลายสีนะผม ก็เลยเอาไม้แบบมาผสมปนกันบ้าง มันก็ดูไม่แย่นะ มั้ง โอเค มันก็ดูสเปซสปามั่วๆดีนะ อู้ ไม้ต้นโกงกางโตต่อหน้าผมเลยทุกคน <laughs> นี่ โอ้โห ผมปลูกไว้ตรงไหนวะตอนแรกผมจำไม่ได้แล้ว แต่ทำไมมันถึงแบบได้เอนเข้ามาในพื้นที่ผมแบบนี้ล่ะ โอ้ ได้ของใหม่ด้วย เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้จิ๋วจี๊ดอยา โอ้โห คนเขากำลังชมความสวยความงาม อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งเข้าใจไหม นี่ตายเลย ดาบสมัย ฮ่าฮ่าโดน มานี่แหละครับผมไม้สีแดงๆที่ผมว่า ใบไม้ก็สวยเนาะ เนี่ย เออ สวยนะ แถมขุดได้โดยที่ไม่ต้องใช้กรรไกรด้วยใช่ไหม โอเค สวยเลย ถือว่าได้ไอเทมในการตกแต่งมาเพิ่มนะครับ แจ๋ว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  โอเค ถนนก็ประมาณนี้ละกันเนาะ นี่ โอ้โห เป็นทางแบบอย่างกับคุกกี้เลย <laughs> เหมือนคุกกี้มากเลยนะ น่ารักดีนะผมว่า มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการถางหน้าดินกันก่อนเลยนะผม จริงๆแล้วแบบบ้านเนี่ยผมก็ได้ไปทำการซ้อมสร้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมได้ออกแบบไว้รอและเพื่อที่จะมาสร้างไว้ใน part นี้นะผม ก็ใช้เวลาออกแบบนานอยู่แหละ แต่ก็ไม่ได้นานมากนะ ก็เป็นบ้านเล็กๆไม่ได้ใหญ่อะไรมากครับ แต่ก็ดูหรูหราอยู่นะ ทำไปเล่นไป โอเค แล้วก็จะเอาเป็นพื้นที่บริเวณนี้ละกันนะครับ โอเคมา ขั้นตอนนี้ต้องนานมากแน่เลย ก็คือการ <laughs> ถางหน้าดินนั่นเองครับ โอ้โห จัดไปยาวๆครับ โอ้ย โอเค ตอนนี้เราก็เคลียร์ดินตรงนี้หมดแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เหลือแค่หินแล้วตอนนี้ ผมคิดว่าผมจะต้องการที่ขุดที่มันเร็วกว่านี้นะผม เพราะว่าตอนนี้ผมมี buff แค่ Fortune 3 Mending แล้วก็ Silk Touch Mending เองนะครับผม ผมต้องการ Efficiency 5 นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเราจะมาสร้างจุด Enchant ชั่วคราวของเรากัน เพราะว่าเรามี Bookshelf ตั้ง 35 อันนะผม โอ้ เหลือเฟือเลย ทีนี้เราก็วางไหนดี วางมาตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ โอเค แล้วก็วางปึ๊บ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 ก่อนนี้ตรงกลางนะครับ ผมไม่รู้ว่าปกติต้องวางบล็อกหนังสือเยอะแค่ไหน แต่โอ้อ้าว แต่ก็วางไปหมดเลยแล้วกัน เพื่อประสิทธิภาพที่เต็มเปี่ยม ไหนลองดูซิ โอเค อ่ะฮะ Fortune 3 what the hell ไม่อยากได้ Fortune 3 อยากได้ Efficiency แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ลองเสี่ยงตัวไปก่อน เอาไปไหนแล้ววะ pickaxe กู เอาอยู่นี่ ไป ภาวนาให้ได้ efficiency นะครับผม ปึ้ม โอ้โหปลดล็อก enchant ด้วย และ pickaxe เราไปไหนอะนี่ไงอยู่นี่อุ้ย โอ้โห โอเค efficiency IV แจ่มแมว จะได้อะไรมาอีก unbreaking 3ด้วย โอ้โห แหลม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  pickaxe อันนี้เราก็ไม่ต้องสนแล้วนะว่ามันจะพังหรือไม่พังนะครับ เพราะว่าเราก็ enchant มันได้ตลอดเนาะ แต่ผมคิดว่า buff มันดีนะ ก็อาจจะเก็บไว้นะ โอเค มาเริ่มขุดกัน นี่ โอ้โห รวดเร็วทันใจมาก ทันใจไม่รู้สุดๆ ทีนี้เราก็คงจะกินเวลาอีกนานเลย <laughs> เพราะว่าพื้นที่ก็ใหญ่อยู่เนาะ ไปเริ่มขุดกันเลยดีกว่า โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ที่โล่งเปล่าๆสำหรับการสร้างบ้านเก็บไข่ Ender Dragon ของเราแล้วนะครับผมนี่ก็กว้างประมาณนี้เลย แต่คิดว่าสร้างจริงคงไม่ใหญ่เท่านี้นะผมก็ขุดเผื่อเอาไว้นะครับ เผื่อมันไม่พอเนาะ <laughs> เพราะว่าผมก็ลืมไปแล้วว่าสเกลบ้านจริงๆแล้วมันใหญ่ขนาดไหน แต่ก็อาจจะประมาณสัก วงกลมตรงนี้อาจจะประมาณนี้ความใหญ่อะนะส่วนอุปกรณ์ในการสร้างเนี่ยเราก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลงมือสร้างกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ขอทำบันไดทางขึ้นก่อนนี่ แล้วก็วางไปนะปึ๊บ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 แล้วก็จะใช้บันไดสีคนละสีกันด้วยเนาะมันจะได้แบบมี texture นิดนึงนี่เป็นไง ใช้บันไดสีดำนะผมพอเราเข้าโซน Ender Dragon เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีโทนมืดทันที นี่ผมคิดมาประมาณนี้นะครับส่วนทางตกแต่งเราก็จะวางไม้เป็นแนวๆแบบนี้ เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ ผิดผิดผิด <laughs> วางประกบคู่กันไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่ เป็นไง ออกแนวดำๆโทนมืดๆนะครับ สวยอยู่นะ เราก็วางใบไม้ไปแบบนี้เลย มันก็จะเป็นแบบ feel เตรียมเดียวๆกันแล้วนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ได้ทางลงที่ perfect แบบนี้แล้ว สวยอยู่นะ ทำไปเล่นไปนะครับ ใช้ได้ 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 มาทีนี้เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างบ้านกันแล้ว โอเค ขั้นตอนแรกเราก็จะเว้นตรงนี้มาสัก 5 บล็อกนะผม 1 2 3 4 5 แล้วก็วางบล็อกไม้แล้วผมสองข้างแบบนี้เป็นประตูเนาะ แล้วเอาไม้ตรงนี้ยื่นออกมานะครับ แบบนี้ ปึกปึก ด้านละ2 เอาแค่ด้านละ2ก่อนนะผม เพราะว่าเราทำแค่กรอบมันก่อน แล้วเราค่อยไปทำภายในเนาะ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตฟาร์มไม้ขาวก่อนนะ <laughs> ลืมปอกเปลือกทิ้งไว้นะ โอเค แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย เมื่อกี้ปลดล็อก achievement ด้วยนะครับ ถือว่าแจ๋ว ถือว่าแจ๋ว โอเค ดังนั้นถ้าจะไม่ผิดก็วางปึ๊บปึ๊บออกมาอย่างนี้ เอ้ย เอามาอย่างนี้ ให้มันเหลื่อมออกมาจากตรงนี้นิดนึงประมาณนี้ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้เข้าไปอีก ให้ด้านมันเท่าๆกันนะครับ โอเค วางเสร็จแล้วก็นับจากตรงนี้ไป3ช่องนะครับผม 1 2 3 แล้วก็วางอีกทีนึง โป๊ะ โอเค ทำอีกด้านด้วยนะครับผม 1 2 3 โป๊ะ โป๊ะ โอเค แล้วก็วางกรอบตรงนี้เพิ่มนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ จะเห็นได้ว่าไม้มันจะแบบห่างขึ้นมาแบบเหมือนเพิ่มทีละนิดทีละช่องเนี่ยครับ เพิ่มทีละช่อง ทีละช่อง ทีละช่อง และนี่ก็เป็น step ขั้นสุดท้ายแล้ว ก็เว้นไป 5 บล็อกเลยนะครับ 1 2 3 4 5 วาง ตัวนี้ก็วางเหมือนกันเลย ตึ๊บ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  เว้นมา โอเค หลังจากนั้นก็เพิ่มตรงนี้ขึ้นมาข้างหลังอีกนิดนึงครับผม 2 บล็อกเหมือนกันเนาะ ให้ตรงนี้มันเหลือ 5 ช่องเหมือนกันนะผม 1 2 3 4 5 โอเค ถือว่าไม่ผิด ตรงนี้เราก็วางปิดไปก่อน ปึ๊บ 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 อย่างนี้ ตรงนี้ก็เว้นเป็นหน้าต่างไปนะครับผม โอเค ถือว่าได้รูปได้ร่างอยู่ครับผม หลังจากนั้นก็เติม โป๊ะ โป๊ะเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็จะเหลือพื้นที่สำหรับใส่กระจกเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมก็จะขอเว้นไว้ 3 บล็อกแล้วกัน ก็วางงี้ ปึ๊บ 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 โอเค ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ วางไป เว้นกระจกไว้ที่หนึ่ง เวลาผมสร้างบ้านนะผมเป็นคนที่ชอบ กระจกมากเลยนะ Minecraft เนี่ย ผมจะไม่ค่อยทำหน้าต่างแบบเอาไอ้รั้วตรงเนี้ยมาวางแทนกระจกนะผม มันสวยไหมมันสวยแหละ แต่ผมรู้สึกแบบ <laughs> พอเราสร้างบ้านเราก็นึกว่าแบบถ้าเราเข้าไปอยู่อะไรเงี้ย <laughs> ถ้าเราเข้าไปอยู่มันจะเป็นยังไง มันก็จะแบบ มันก็คงจะมียุงเข้าได้เนาะ เพราะว่ามันมีรูอะไรเงี้ย เวลาอากาศหนาวมันก็คงจะไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ <laughs> ผมก็เลยชอบเน้นวางกระจกมากกว่ารั้วนะครับ ทำเป็นหน้าต่างอะไรอย่างงี้ มาเราครับบันไดเลยดีกว่า เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้คือหน้าต่าง ตรงนี้ไม่ใช่หน้าต่างอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็วางไปปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ทุกด้านเลยนะครับผม เพื่อให้แบบ มันมี texture นิดนึง การใช้บันไดวางไว้ตรงร่องหน้าต่างเนี่ย ซึ่งมันก็ช่วยได้จริงๆนะ ผมว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เอาจริงใครทำตามก็ทำขึ้นมา3ช่อง 3บล็อกเลยก็ได้นะ <laughs> เพราะไงเราก็ต้องมาต่อ3บล็อกขึ้นมาใหม่อยู่ดีนะ โอ้โห มาอีกแล้วเพื่อน รู้สึกเหมือนเพิ่งจะนอนไปเองไม่ใช่หรอ โอ๊ย ต้องกลับไปนอน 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 เอาล่ะ นอนแล้ว นอนแล้ว เลิกกวนได้แล้วนะ คุณต้องปล่อยให้ผมได้ทำมาหากินนะครับ ฝนหายตกด้วย แจ๋ว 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 ตายไปซะ สมน้ำหน้า ม็อบโหวต ใครเป็นคนโหวต ใครเป็นคนโหวตตัวนี้เข้ามาในเกมเนี่ย อยากรู้จริงๆเลย คือคุณชอบมากเลยเหรอ แบบการที่แบบต้องนอนในทุกๆวันอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบนะ มันแบบ ขัดขวางการสร้างอะ จริงๆ จะทำอะไรก็โดนขัดไปหมดเลยนะเนี่ย เอาละมาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนที่ค่อนข้างน่าปวดหัวอีกเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็คือวางดีไซน์หลังคานั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมไปคิดมาผมก็คิดอยู่นานเลยนะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็วางเหลี่ยมขึ้นมาตรงนี้นะผมสักบล็อกนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้มีหลังคาได้มี layer นะครับ นี่มี layer ด้วยนะ แล้วนั้นก็เป็นบันไดครับผมวางสลับบล็อกกันไปนะครับ มันจะได้มี texture ของมัน แล้วก็วางบันไดกลับหัวอีกรอบนึงนะครับ แบบนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางบันไดอีกครับ ปับปับอย่างนี้ เอ้ย เดี๋ยว เอาอีกสีนึงเอาสีนึงเอาสีอะไรเดียสีนี้แล้วกันไม่ได้ใช้เลยโอเคสูงประมาณนี้ก็พอแล้วนะผมแล้วก็วางบันไดกับหัวปิดไปแบบนี้ทางนี้ก็ทำด้วยนะครับผมแบบนี้ปึกปึก ก็จะออกแนวประมาณนี้ครับผมอีกด้านก็ทำเหมือนกันนะครับพอทั้งสองด้านรวมกันมันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็พอดูดีอยู่นะคิดว่าหลังจากนั้นก็วางให้สุดไปเลยครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ก็ปิดเป็นสแลบไปนะผมให้วางตรงขอบตรงบันไดตรงนี้พอดีนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่นะผมตรงนี้ต้องวางเป็นบล็อกธรรมดานะครับพอเราวางมาจนถึงเหลี่ยมที่แบบมันจะเพิ่มไปอีกบล็อกหนึ่งนะครับผมให้เราเปลี่ยนจากบันไดธรรมดาเป็นบล็อกนะครับ วางเป็นบล็อกอย่างนี้แทนนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นบล็อกด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งมันก็ไม่น่าจะผิดหรอก <laughs> โอเคให้มันเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็วางเป็นแบบเดิมนะครับผมให้ทั่วเลยนะครับเนี่ยวางแบบเนี้ยพอถึงเหลี่ยมที่มันแบบ มันจะเพิ่มไปอีกบล็อกนึงเราก็เอาสแลบมาวางตรงนี้เพิ่มอีกปุ๊บอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงเหลี่ยมให้เป็นบล็อกธรรมดานะครับผมไม่ใช่บล็อกบันไดเนาะไปลงมือกันเลยดีกว่า พอวางกรอบครบหมดแล้วทั้งสองด้านนะครับผมก็ขึ้นไปวางหลังคากันต่อเลยก็ทำเหมือนกับอันนี้เลยนะครับผมตามที่บอกไป โอ้ผมลืมไปนะผมว่าตรงกลางตรงนี้เนี่ยยังไม่ต้องวางหลังคานะครับผมเพราะว่าเราจะทำหอคอยขึ้นไป เพราะงั้นอย่าเพิ่งเร่งรีบวางหลังคานะครับเราต้องต่อหอคอยขึ้นไปก่อนหอคอยมันก็จะอยู่ประมาณน่าจะสักตรงนี้ตรงนี้ไหม หอคอยเราก็จะสูงประมาณ11บล็อกด้วยกันนะผมก็ต่อขึ้นไปเลย เฮ้ยผมกลัวตกนะผมต่อนี่ขึ้นไปก่อนดีกว่าโอเคให้สูงประมาณนี้นะผมจากนั้นเราก็วางทุกด้านให้มันเท่ากันเลย let's go โอเคเป็นอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็วางตรงนี้ปิดทางเข้าไปด้วยทางเข้าก็สูงประมาณสัก3บล็อกก็พอไหม3บล็อกก็น่าจะพอนะครับ พอเราได้หอคอยแบบนี้แล้วเราก็วางบันไดไปเหมือนเดิมเลยนะครับผมอย่าลืมวางสแลบปิดตรงหลังคาไปด้วยนะครับผมให้มันเหลื่อมขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเนาะเหมือนตรงนี้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็วางบันไดปิดให้หมดนะครับผมอีกไม่ไกลเกินฝันนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเราจะได้เห็นหน้าตาบ้านเก็บไข่มังกรของเราแบบสมบูรณ์แบบสักทีแต่ดูเหมือนว่าบันไดจะไม่พอนะครับเนี่ยต้องไปคราฟใหม่นะเนี่ยนะสุดนี้เราก็วางสแลบไปนะผมปึ๊กตรงนี้แล้วก็สแลบเพิ่มตรงนี้ไปอีกปึ๊กหนึ่งนะครับผมประมาณนี้อีกด้านก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ โป๊ะเข้าไป โอเค ผมบอกผิดแล้วผม เราต้องวาง slab เป็นอย่างนี้ ให้มันยื่นไป2บล็อกนะผม ตรงนี้ ปาปาแบบนี้ ตัวนี้ก็ขุดออกนะครับ ตรงนี้เราก็บล็อกธรรมดาปิดไปนะผม ปิดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ต่อไปอีกแบบนี้เลยนะครับ โบ๊ะปะแบบนี้เลย ต่อเพิ่มมันขึ้นมา ไหนๆมันก็มาเป็นทรงนี้ อ้าว ตกอีกแล้ว มันจะตกอะไรนักหนาวะเพื่อน เนี่ยวางแบบนี้ ไป โอ้ พอมาเป็นรูปทรงแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เอาบันไดทำให้มันสวยงามนะครับผม โดยการวางไปแบบนี้ วางหันคว่ำนะผม ไปเรื่อยๆเลย ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะผม อาจจะเห็นยากหน่อยเพราะว่าตรง <laughs> ยังไม่ได้ขุดเพิ่มนะ เดี๋ยวเราค่อยมาขุดเพิ่มกันเนาะ ในตอนที่เราจะใช้พื้นที่ใช้สอยตัวนี้เพิ่มนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการใส่รายละเอียดตรงหลังคานะผม เราก็จะใช้เป็นรั้ว slab แทนนะครับ deep slate tile wall นะครับผม เราจะใช้ tile wall กัน โอ้ ให้ตายเถอะ มืดอีกแล้ว ได้เวลานอนนะครับผม เดี๋ยวคนดูจะเห็นแบบมืดๆ ขอฟรี มาทีนี้เราก็ลงรายละเอียดโดยการวางรั้วแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็วางปึ๊บ ปึ๊บ ข้างบนอีกปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้เราแอบขี้จุเบเบเป็นใช้บล็อกธรรมดาได้ไหม มันจะสวยกว่าหรือเปล่า คิดว่ามันน่าจะสวยกว่านะครับ พอมันเป็นบล็อกแบบนี้ ใช้ได้ใช้ได้ เราทำเป็นส่วนๆนะผม แล้วก็วางรั้วในจุดที่เราต้องวางไปก่อนนะ อันอื่นค่อยมาลงรายละเอียดเพิ่ม หลังจากนั้นก็วางเหลี่ยมตรงนี้ เหลี่ยมตรงนี้ และก็เหลี่ยมตรงนี้ อีกด้านก็ทำเหมือนกันนะผม ปึ๊บ วางทุกๆเหลี่ยมตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนของข้างล่างก็น่าจะหมดแล้วนะผม ต่อไปเราก็จะไปวางส่วนของข้างบนกัน เราก็จะวางเหลี่ยมหลายเหลี่ยมเนาะ <laughs> เราก็จะวางตรงมุมนี้เลยนะครับ มุมที่มันเป็นบล็อกเนี่ย เราก็ใส่อันนี้ไปเพิ่ม ก็จะเป็นแบบนี้ วางไปเลยครับ วางไป เหมือนเดิมครับ วางทุกแนวที่เป็นบล็อกเลย แบบนี้ แบบนี้ ตัวนี้อีกหนึ่ง ปึ๊บ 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 ปะ เป๊ะ อ่าฮะ โอเค อย่าลืมวางบันไดตรงที่เหลือตรงนี้ด้วยนะครับผม ให้มันแบบเป็นหลุมลงไปอย่างนี้ แล้วก็วางกระจกนะครับ ทุกด้านเลยนะครับ อันนี้เราก็น่าจะใช้บล็อกไม้ธรรมดานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ เฮ้ย ไม่สิ เราต้องใช้บล็อกเดียวแหละ ให้หน้าต่างมีแค่รูเดียวพอ ไม่ต้อง2รูหรอก ประมาณนี้ สวยกว่า เชื่อผม <laughs> หรือจริงๆใครจะทำเป็น2บานอย่างนั้นก็ได้นะผม ให้มันยาวขึ้นมาหน่อย มันก็ดูดีไปอีกแบบนะครับ โอเค วางครบแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนหอคอยกันเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ต่อขึ้นไปเลยนะผม ให้ถึงจุดสูงสุดเลย โอเค ถึงแล้วก็ขึ้นไป พอขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ต่อเพิ่มไปอีกบล็อกนึงนะผม ประมาณนี้ ปึ๊บ ต่อไปเลย หลังจากนั้นเราก็ปิดทางไปเลยนะครับผม นี่ปิดไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มืดแล้วนอนก่อนนะครับผม แล้วก็วางข้างล่างแบบนี้ ปุ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ จริงๆถ้าทุกคนทำไม่ต้องยุ่งยากแบบผมก็ได้นะครับ แต่ว่าผม <laughs> ต้องการ texture ที่มันค่อนข้างที่จะดูดีนะ เราก็ต้องลงทุนนิดนึง โอเค อย่างนี้สวยแจ่มแมว ทุบออก โอ้ยโอเคตัวนี้ก็ขุดออกนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วเราก็วางให้มันหันหน้ามาแบบนี้นะผมทั้ง3มุมเลยเอ้ยไม่ใช่ทั้ง4มุมเลยนะครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอเคหลังจากนั้นก็ให้เราทำการวางสแลบตรงนี้นะผมให้มันขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ2อัน แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บทำทั้งหมดทุกด้านเลยนะครับผมโป๊ะป๊ะปึ๊บโป๊ะแปะปูจิกโจ๊ะเป๊ะปึ้มอุ้ยวางผิดอันนี้ไม่ได้เล็งเหลี่ยมดีๆนะขอแม่นๆนะโบ๊ะเบ๊ะ ผิดอีกแล้วแม่งเอ้ยไม่เป็นไรลงไปตรงนี้โอเคหรือว่าข้างล่างมันจะง่ายกว่ากันไหมคุณผู้ชมผมว่าวางข้างล่างง่ายกว่าวางข้างล่างง่ายกว่าหลังจากวางครบทั้ง4มุมแล้วนะครับผมก็เอาบล็อกธรรมดามาปรับปรับปรับแล้วก็วางตรงนี้ไปนะครับเอ้าทำไมตรงนี้มันไอ้นี่ล่ะโป๊ะอย่างนี้แล้วเราก็เบ๊ะอย่างนี้ให้มันแบบเป็นเนินขึ้นมาแบบนี้นะครับวางครบทุกมุมเลยอ๋ออันนี้วางผิดทั้งคู่เลยไม่เป็นไรวางผิดก็วางใหม่ได้ไม่ซีเรียสนะครับเบ๊ะบะแล้วก็โบ๊ะโอเคโบ๊ะไปอีกทีแล้วก็โบ๊ะไปอีกทีโอเคมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมทั้ง4มุมโอ้ผมลืมบอกไปแล้วต้องเอาบล็อกอันนี้ไปวางข้างล่างด้วยนะครับผมก็คือลงไปแบะแล้วก็กระโดดไปต่อแบบนี้ให้มันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆแบบเขาเรียกว่าไงดีอะ แบบเนี้ย <laughs> แบบเนี้ยดูเอาแล้วกันนะโป๊ะแบบนี้4ด้าน4มุม4ด้าน4มุมพอทำครบแล้วนะครับผมเราก็วางตรงนี้เพิ่มนะครับผมปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาอีกบล็อกนึงทำเหมือนกันทั้ง4ด้านนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นคิวของสแลบแล้วนะครับผมเราก็วางปิดตรงนี้ แบบนี้ อ่าฮะเฮ้ยคือแบบเราสามารถแบบขึ้นมาดูวิวตรงนี้ได้เนาะเจ๋งว่าสวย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 ต่อไปนะครับผมเราก็ทำการวางเสา วางเสาให้มัน อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับแบบนี้เลย เอ๊ะมันต้อง อ๋อโอเคเราเล็งข้างล่างไว้นะผมเล็งข้างล่างแล้ววางเอ้า เฮ้ย มึงตลกกับเพื่อนเอาดีๆ เอ้า งั้นเอาเป็นว่าเราลองวางตรงเส้นตรงกลางนี้ไหม ก็ไม่ได้ โอเคให้วางขึ้นมาอีกนิดนึงนะผมตรงนี้ โอเคท่านผู้ชมเห็นไหมครับให้วางแล้วแบบเอาตรงที่เล็งเนี่ยไปเล็งไว้ตรงนี้ข้างบนเส้นตรงกลางนิดนึงนะผมแล้วก็วาง เบ๊ะเบ๊ะ อย่าลืมนอนนะผมเพื่อความสว่างต่อไปก็จะเป็นคิวของการวางรั้วไม้สปรูซแล้วนะครับผมก็วางขึ้นมาตรงนี้ต่อขึ้นมาเหมือนกันเลย แบบนี้แบบนี้ ปักปักอ้าวมันจะต้องผิดทุกรอบเลยใช่ไหมเนี่ยปักปักปักโอเคหลังจากนั้นก็ต่อตัวขึ้นมานะครับผมแล้วก็เป็นคิวของบล็อกธรรมดาแล้วบล็อกธรรมดาออกโรงนะครับก็วางตรงไอ้ตรงรั้วสปรูซนี่แหละครับผมขึ้นมาแบบนี้แปะแปะ ทุกด้านเลยนะครับโบ๊ะบื้อแล้วใครยังไม่ตายอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนตายได้แล้ว นั่นแหละอย่าฝืนสังขารเลยนะต่อไปก็เป็นคิวของบันไดนะครับผมวางแบบนี้เลยกลับด้านแบบนี้ โอเค ฮะ ใครเขามาตายอีกอะขยันตายกันจริงๆเลยนะ ทำไมไม่ตายไปให้มันไวกว่านี้จะไม่อยากจะเห็นใครตายแล้วนะมันเศร้า <laughs> ต่อไปก็เป็นคิวของ slab นะครับผมว่าผมมีเวลต้องไป craft slab เพิ่มอะทุกคนจริงๆนะ วางปิดไป4มุมนะครับผมเหมือนเดิม เหมือนเดิมอะไรเพิ่งทำครั้งแรก 4มุมแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เน้นตรง3บล็อกนี้นะครับผมเน้นตรง3บล็อกนี้ไว้ แล้วก็วางเพิ่มมาอีกบล็อกนึงแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เดี๋ยวไม่ใช่นะครับผม คือเราต้องวางให้มันเกยตรงนี้มา แบบนี้ ให้มันเป็นแบบในแนวอะไรประมาณนี้นะ มันดูสวยอยู่เด้อ ทำไปเล่นไป ก็จะออกมาเป็น feel ประมาณนี้นะ ผมก็จะเหลือ ตอผุดขึ้นมาตรงนี้ตรงกลางทั้ง3ทั้ง4มุมเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไป craft slab ก่อน slab หมด <laughs> โอเค ลืมบอกไป ก็วางบันไดตรงนี้นะผม แล้วก็เว้นตรงกลางเอาไว้ทั้ง4มุมเหมือนเดิมนะครับ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็เป็นตาบล็อกแล้ว แล้วก็บล็อกวางตรงกลาง ปิดไปเลย ปึ๊บ ปัก เป๊ะ หลังจากนั้นก็เป็นคิวของบันไดนะครับผม วางบันไดตรงนี้เลย ตรงตุ่มๆที่เราวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ บะ โบะ แบบนี้ โอเค หลังจากนั้นแล้วก็วางให้มันเป็นแบบแนวๆนี้ครับ วางให้บล็อกมันเข้ามาข้างใน แต่อันนี้ต้องทุบทิ้งทีหลังนะ แต่ว่า <laughs> ไม่มี pickaxe อะ <laughs> รอแป๊บหนึ่ง โอเค วางให้มันเป็นแบบแนวๆนี้นะผมให้ตรงกลางมันเหลือประมาณ 3-4 ช่องตรงนี้นะ ให้ตรงกลางมันเหลือแบบนี้นะครับ ตอนนี้ขออนุญาตทุบตรงนี้ออกก่อน เราจะได้เห็นรูปร่างที่แท้จริงที่มันควรจะเป็น ประมาณนี้ พอได้4มุมแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็ถึงเวลาของ Brick Wall แล้ว ก็คือวางตรงที่เราวาง4มุมเมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้พูดว่าเหมือนเดิมได้เพราะว่ามันก็คือที่เดิมที่เราทำนี่ แล้วก็เอาบล็อกธรรมดาเนี่ยวางตรงกลางนะครับผมปิดไป4มุม โป๊ะบะบีโอเค จากนั้นก็เอา brick walls เนี่ยมาวางทับ4มุมอีกทีนะครับ texture แบบระเบิดระเบ้อบอกเลยบิวเนี่ย แล้วก็เอารั้ว spruce นะผมวางตรงกลางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็เอาบล็อกธรรมดาปิดตรงกลางไว้แบบนี้ กระโดดขึ้นได้ไหมกระโดดขึ้นได้ โอเค แล้วก็วางตรงนี้เพิ่มไปอีกบล็อกนึง จากนั้นเราก็ใช้ deepslate นะครับผมวาง แล้วก็ตามด้วย spruce ปิดท้าย 2 อัน โอเค สวยงาม เท่านี้ก็เซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนลองไปดูซิ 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 โอ้โห กูตายก่อนได้ดูปะเนี่ย เอ้ย final look ว่ะ ล้อเล่น <laughs> ยังไม่ final look นะผมเหลือตกแต่งเพิ่ม มันก็จะเป็นอะไรในแนวนี้นะ ซึ่ง สวยว่ะ สวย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  แจ๋วเลย แจ๋วเลย อย่างนี้แจ๋วเลย แต่ตอนนี้มืดแล้ว เราก็ต้องนอนก่อนนะครับ ผมขอไฟ มาขั้นตอนต่อไปนะผมก็คือการใส่รายละเอียดให้มันเสร็จแบบจริงๆสักที โอเค ไปเลย โอเคครับผมก็ได้ทำการตกแต่งบ้านหลังนี้จนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะผม นี่เป็นไง ในที่สุดเราก็สร้างกันเสร็จสักทีนะครับผม ก็ข้างๆรอบๆตรงนี้ก็จะ ใส่เป็นบล็อกมอสของ Pale Garden ไปนะผมให้มันเป็นอย่างนี้ ส่วนข้างในนะครับผมข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นโซนที่แบบว่า craft ของเผาของหรือว่าปรุงยาอะไรประมาณนี้นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นโซนเก็บของนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเนาะรอบข้างก็ไม่มีอะไรครับ ผมวางเป็นกระทงกระถางดอกไม้ไปแล้วผมยังคิดไม่ออกว่าจะตกแต่งยังไงนะ เพราะว่ามันเหลือทางแค่บล็อกเดียว ถ้าวางอะไรเพิ่มเติมมันก็คงจะดูรกนะครับผมตรงบันไดก็ใส่รูปไปนิดนึงนะผม แล้วก็ปูพื้นเป็นบล็อกมอสเพียวของ Pale Garden เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่รูปไปตามทางไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค พอถึงจุดสูงสุดเราก็นี่ครับผมจุดไคลแม็กซ์ของเรา ในเมื่อเราทำบ้านเก็บหัว Ender Dragon เราก็ต้องมีหัว Ender Dragon ปักไว้ที่จุดสูงสุดนะครับผมของบ้านนี่ตรงหอคอยเลย แล้วก็มีไข่ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าบ้านเก็บไข่ Ender Dragon ก็เสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับบ้านเก็บไข่ Ender Dragon ส่วนรอบๆเดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งรอบนอกนะครับผมแล้วค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงใน part ต่อไปนะครับโอเคครับผมสำหรับการสร้างบ้านเก็บไข่แล้วก็หัว Ender Dragon ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมใครที่ชอบบ้านหลังนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเกี่ยวกับเกม Minecraft ของผมนะผมก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้แล้วผมจะได้ไม่พลาดคลิป Minecraft ใหม่ๆต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วแล้วผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ